สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นหนึ่งวันที่ผมได้กลับมายิงหนังสติ๊กอีกครั้งนะครับ ก็ วันนี้ก็ฝึกยิงนะครับ ก็ใช้ลูกดินนะครับ นี่เม็ดแค่นี้8 มิลนะครับ เป็นลูกดินนะครับ ก็ถามว่าทำไมถึงใช้ลูกดินก็เพราะว่า ไม่มั่นใจตัวเองนะครับ วางมือไป1 ปีนะครับ ถ้าเกิดว่ายิงลูกเหล็กขึ้นมามันพลาดขึ้นมาก็ นิ้วจะแตกได้นะครับ ก็โอเค ไม่นอกเรื่องละ ตอนนี้ผมก็ได้ วางลูกดินไว้ตรงนู้นแล้วนะครับ วางไว้3 เม็ดนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ลูกดิน8 มิลนะครับ ยิงลูกดิน8 มิลเหมือนกันนะครับ ก็ อยากรู้เหมือนกันว่า หลังจากวางมือไป1 ปีนะครับ ผมจะสามารถยิงหนังสติ๊กได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็จะยิงท่าแก้มนะ นี่ก็คือง่ามที่เราใช้วันนี้นะครับ ยิงท่าแก้มก่อนเพราะว่า butterfly น่าจะยิง ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวแก้มจะไปนะครับโอเค เดี๋ยวเรามายิงกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอไป วางลูกดินให้มันเป็นที่เป็นทางนิดนึงพอดีมันตกโอเคครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะก็ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงนะครับ ช่วยเชียร์ด้วยนะว่าผมจะ ยิงกี่นัดนะครับ จะโดนทั้ง3 เม็ดนะครับ นัดแรกนะครับ จะโดนไม่โดน ระยะก็ประมาณ6 เมตรนะครับ ไปแล้วครับ1 นัดครับ นัดนี้นัดที่2ไม่โดนนะครับ รู้สึกว่ามือสั่น มากเลยครับไม่นิ่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ไปแล้วครับนัดที่2ไปแล้วครับ นัดที่3นัดที่3เป้าที่2นะครับ ไปแล้ว นัดสุดท้ายนะครับ ไม่โดนนะครับ มือสั่นมากเลยนะตอนนี้ ยังไม่โดนนะ ธรรมดาครับธรรมดาไม่ได้ยิงนานนะ เรียบร้อยครับผม กี่นัดครับ ทุกคนช่วยนับหน่อยนะครับ ก็ธรรมดาครับ ผมว่าผมยิงได้แค่นี้นี่ผมก็ดีใจแล้วนะ คือแบบเราไม่ได้จับง่ามสติ๊กมานานนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นง่ามที่ผมทำเองนะครับ ยาง TC 0.55 ยางตัวนี้ผมเก็บมา 1 ปีกว่าเกือบ 2 ปีนะครับ ก็เอากลับมายิงก็ ตอนนี้ยิงไปประมาณ 50 นัดก็รู้สึกว่ายังยิงได้ตลอดอยู่นะ ยังไม่ฉีกเลยนะครับ ยังธรรมดาอยู่เลย โอเคครับ เดี๋ยวไว้เราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิป กลับมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆน้าๆนะครับ ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ขอเวลาเซ็ตอุปกรณ์หน่อยนะครับ อะไรที่ผมใช้เมื่อก่อนตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้ว อย่างง่ามก็ขายแดกหมดแล้วครับ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวล่าสุดจะมีง่าม UFO ของพี่รันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะเอาทำคลิปแรกให้ชมเลยคลิปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปนะครับผม